เดิ มตรงนี้
All right, let's see your chemistry. Quick change for the white top and action.
แค่ได้เห็นหน้าเธอเพียงครั้ง โลกทั้งใบก็เหมือนหยุดหมุนกลับหลัง ยิ้มของเธอยังทำฉันพัง เหมือนเมื่อวันเก่า
หัวใจก็เหมือนถูกดึง ดึงกลับไป
ๆย้อนคืนไปในคืนที่เคยมีเรา
ไม่คิดว่าจะเจ็บได้ขนาดนี้
เจ็บอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนไหน
ทั้งที่บอกตัวเองว่าจบแล้วไง
แต่ทำไมยังแพ้เธอเหมือนเดิม
เคยสัญญากับตัวเองหนักแน่นว่าถ้าเจออีกครั้ง